สวัสดีพันธุ์มันอีเหลืองน้อยครับเนาะ ตอนนี้อายุ 2 เดือนกับอีก 5 วันครับเนาะ ขี้ไก่อัดเม็ดครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาแต่งกิ่ง กิ่งมันเยอะเกินไปไม่ดีนะครับ พี่น้อง มันเขาลงหัวไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้สารอาหารเยอะมาเลี้ยงลำต้นของเขาเนาะ ถ้าผมแต่งจะให้เหลือกี่กิ่ง พี่น้อง พี่น้องแต่งเหลือกี่กิ่งครับ ถ้าพี่น้องแต่ง ผมแต่ง ถ้าต้นมันงามจริงๆ สี่กิ่งจังซี่งามทุกกิ่ง หักออกกิ่งหนึ่งครับ สามกิ่งมันงามอยู่แล้วก็ปล่อยเลยครับเนาะ แต่ต้นไหนมันมีตายืดๆ แบบนี้พี่น้อง ไหนล่ะ นี่ มันมีกิ่งหนึ่งตายืดๆ หักให้มันเหลือสามครับ พี่น้องเข้าใจอยู่เนาะ ตายืดๆ เนาะ <laughs> เฮ้ย นี่ ห้ากิ่งพุ้นพี่น้อง งามทุกกิ่งครับ มันงามแฮง หักออกพี่น้อง หักออกสองเลยครับ ให้มันเหลือสองกิ่ง สามกิ่ง แต่ว่าคันมันงามสี่กิ่ง คันพี่น้องเสียดายก็เอาไว้ก็ได้ครับ บ่เป็นหยัง นี่ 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 ตายืดๆ แบบนี้ครับ นี่ ตายืดๆ นี่ ยืดๆ แบบนี้หักออกครับ เปลืองพลังงานครับ เอาไว้ให้สารอาหารมันไปลงหัวดีกว่า พี่น้อง ต้นสมบูรณ์มากครับเนาะ นี่ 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 มีแต่ตายืดๆ เลย นี่ ให้มันเหลือสองกิ่ง ให้มันเหลือต้นขี้ไห้ไว้นำกิ่งหนึ่งเนาะ เพื่อเฮาได้พันธุ์มันเนาะ ใครไม่เห็นกับตาก็ไม่เชื่อหรอกครับว่ามัน 2 เดือนนี่ ผมยังบ่เชื่อเลย <laughs> 2 เดือนกับอีก 5 วันครับ ปีที่แล้วขี้ไก่ เอ้ย ปีที่แล้วขี้หมู ไร่ละ 2 สอบ ปีนี้ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ แต่ปีหน้าเราจะไม่หว่าน เราจะเอาวัสดุปรับปรุงดินเนาะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ หนึ่งครั้งตอน 2 เดือน นี่หักให้เหลือกิ่งเดียวเลยก็ได้ครับนี่ ถ้าเป็นจังซี่เนาะ ซุมหมู่ตายืดๆ นี่เอาทิ้งซะ เป็นพันธุ์บ่ได้ดอกพี่น้อง ไผสิเชื่อว่ามัน 2 เดือน น่ะ เจอต้นตายอีกแล้วครับ อันนี้ไม่ต้องไปอารมณ์เสียกับมันนะครับ นี่ ของผมก็เป็นครับ เนาะ แล้วผมทำคลิปไว้แล้วว่าสาเหตุมันมาจากไหน ปัจจัยหลายอย่างพี่น้อง ตัวนี้ งามแฮง เดี๋ยวผมหักกิ่งต่อก่อนพี่น้องเนาะ ว่าทำไมถึงแต่งกิ่งเนาะ แต่อย่าไปแต่งใบนะครับ แต่งกิ่งซื่อๆ อย่าไปแต่งใบพี่น้อง ว่าสารอาหารเขาก็ยังอยู่ในใบ เดี๋ยวเขาจะดึงดูดลงมาหาหัวอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเอาไว้เยอะไม่ดีครับ เนาะ ไว้หลายบ่ดี